เห็นอาวุธปืนหลักของพวกเรากันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูอาวุธรองของพวกเราครับอาวุธรองของเรานะครับก็จะใช้ต่อสู้ในระยะประชิดนะครับหรือในยามที่อาวุธหลักของเรากระสุนหมดครับและที่ทุกคนเห็นอยู่ในมือผมนี้นะครับมันคือปืนโคล M1911 ขนาด 11 มม ครับหรือภาษาทางการนะครับเราเรียกไอ้เจ้านี่กันว่าปืนพกแบบ 86 ครับจะว่ามันเป็นปืนพกในตำนานก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันถูกคิดค้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1ครับและประเทศอเมริกานะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นี้ครับมันก็จะมีอยู่2 gen นะครับมี 1911 ธรรมดาแล้วก็ 1911A1 ครับ M1911 ธรรมดากับ M1911A1 นะครับจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับแค่ปรับเปลี่ยนรูปทรงนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวเราไปดูมาตรฐานและขีดความสามารถของมันพอคร่าวๆกันครับ M1911 นะครับมีซองกระสุนที่สามารถบรรจุกระสุนขนาด 11 มิลลิเมตรได้ 7 นัดครับมาทำงานด้วยแรงถอยนะครับเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติครับระยะยิงไกลสุดเมื่อทำมุม 30 องศานะครับอยู่ที่ 1,500 เมตรครับส่วนระยะยิงหวังผลนะครับอยู่ที่ 50 เมตรลงมาครับเมื่อบรรจุกระสุนเต็ม 7 นัดนะครับจะมีน้ำหนักราวๆ 2.4 ปอนด์ครับหรือราวๆ 1 กิโลนิดๆครับ